สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ผู้มีภาวะผู้นำและมั่นใจในตนเองทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังของปี 2568 นะคะ ช่วงเวลาสำคัญที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวสิงห์ผู้รักเกียรติและศักดิ์ศรีค่ะ การงาน กรกฎาคมถึงธันวาคม อิทธิพลดาวราหูส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน ที่อาจเกี่ยวข้องกับการร่วมทุน การทำธุรกิจกับผู้อื่น หรือการบริหารจัดการทรัพย์สินมรดกค่ะ อาจมีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาหรือจัดการกับหนี้สินนะคะ การทำงานมีความท้าทาย และอาจมีเรื่องลับๆซ่อนเร้นค่ะ อย่างไรก็ตาม หากจัดการได้ดี ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สร้างผลกำไรในระยะยาวนะคะ การเงิน กรกฎาคมถึงตุลาคม อิทธิพลดาวพฤหัสบดี ส่งผลดีต่อการเงินที่มาจากการงานและอาชีพค่ะ มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีจากความพยายามในการทำงาน หรือได้รับการปรับเงินเดือนและตำแหน่งนะคะ อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม อิทธิพลดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าราศีเมถุน ซึ่งจะส่งผลให้สถานการณ์การเงินดีขึ้นค่ะ มีโอกาสได้รับโชคลาภผลตอบแทนจากการลงทุน หรือการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงและสังคมด้วยนะคะ ความรัก กรกฎาคมถึงธันวาคม อิทธิพลดาวศุกร์จะส่งผลต่อความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ความสัมพันธ์อาจมีการเปลี่ยนแปลง หรือต้องเผชิญกับบททดสอบนะคะ ควรใช้เหตุผลและความอดทนในการแก้ไขปัญหาค่ะ สุขภาพ กรกฎาคมถึงธันวาคม อิทธิพลดาวอังคารจะส่งผลต่อสุขภาพและภัยที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ การบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หรือการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ควรดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ และหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เสี่ยงค่ะ โชคลาภ กรกฎาคม ถึงธันวาคม อิทธิพลดาวเกต อาจนำมาซึ่งโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางระยะสั้น การติดต่อสื่อสาร หรือจากพี่น้องและเพื่อนบ้านค่ะ มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมนะคะ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลดาวเกตเป็นดาวที่คาดเดาได้ยาก โชคลาภที่ได้รับอาจมาในรูปแบบที่แปลกใหม่ หรือเหนือความคาดหมายค่ะ สรุปภาพรวม การงานเผชิญการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการร่วมทุนหรือหนี้สิน แต่หากจัดการได้ดีจะนำมาซึ่งผลกำไรค่ะ การเงิน ช่วงแรกดีจากงานอาชีพ ช่วงหลังมีโอกาสได้รับโชคลาภและรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ความรัก มีการเปลี่ยนแปลงและบททดสอบ ควรใช้เหตุผลและความอดทนค่ะ สุขภาพ ระมัดระวังอุบัติเหตุและระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเดินทางสั้นๆ การติดต่อสื่อสาร หรือจากพี่น้องและเพื่อนบ้านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ